สาวพม่าบางคนที่เคยออกมาด่าคนไทยออกมาว่าให้คนไทยบอกให้ไปโบกรถบอกให้ไปช่วยน้ำท่วม บอกว่าคนไทยสลิ่มบอกว่าคนไทยอย่างนู้นอย่างนี้ตอนนี้หายไปไหนแล้วตอนนี้คนไทยเอาจริงระบบไทยเอาจริงจับจริงกวาดล้างจริงแรงงานต่างด้าวหลายๆประเทศอยู่ยากอยู่ลำบากขึ้น คนเหล่านั้นหายไปไหนครับตอนนี้นะครับทำไมไม่ออกมาปากเก่งปากแซบนะครับแต่ล่าสุดเห็นหลายคนหลายท่านหลายคลิปนะออกมาขอร้องขออ้อนวอนอยากให้คนไทยเห็นใจขอโอกาสมันเกิดอะไรขึ้นครับกับเรื่องราวแบบนี้นะครับในประเทศไทยทำไมคิดได้อย่างนี้กัน สวัสดีครับกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เต้ยพล Channel ครับทุกท่านครับเอาละพี่น้องเรื่องเล่าในมื้อนี้บ่าวเต้ยพลจะมานำเสนอเกี่ยวกับพม่าเนาะแต่ก่อนหลาย โอ้น่าจะ2อาทิตย์3อาทิตย์นะพี่น้องนะ ที่มี บางคนปากเก่งปากดีออกมาพูดอย่างนู้นอย่างนี้นะตอนนี้แบบว่าคนไทยนะครับจับจริงเล่นจริงตอนนี้นะครับเจอที่ไหนจับที่นั่นนะเฉพาะพวกที่ไม่มีเอกสารทำงานไม่มีบัตรนะครับที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายนะล่าสุดนะครับระบบไทยจัดเต็มนะครับบอกได้เลยว่าเดือดร้อนกันแน่นอนนะครับแรงงานต่างด้าวหลายๆประเทศหลายๆสัญชาตินะตอนนี้นะครับบ่าวเต้พลได้เห็นข่าวเห็นคลิปเนาะไปกวาดล้างตามไซต์งานนะครับที่แบบ ก่อสร้างไหมหรือว่า ทำตึกทำอะไรประมาณนี้ครับเห็นเยอะเลยตอนนี้บอกได้เลยว่าเดือดร้อนกันแน่นอนนะครับอยากให้ทุกคนไปดูคลิปครับผมนะครับคลิปนั้นนะบ่าวเต้พลอยากนำเสนอให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะว่า แต่ก่อนมีบางคนออกมาปากดีปากเก่งนะแต่ตอนนี้หายหัวไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ เจอของจริงเข้าไปเห็นไหมเจอของจริงเจอระบบไทยนะครับเจอคนไทยเป็นไงนะครับตอนนี้เดือดร้อนกันแน่นอนนะครับร้องห่มร้องไห้นะครับอ้อนวอนบางคนนะครับสุดยอดไหมนะครับบอกแล้วว่าอย่าเล่นกับระบบนะครับคนไทยก็ฝากมาเตือนว่าอย่าเล่นกับระบบนะครับเพราะระบบจัดให้เป็นยังไงนะครับเป็นแบบนี้นะครับผม
คันนี้4 5 คน
5 คนนะ เฮ้ยติ๊ก5 คนนะ รับผิดชอบ 3 4 5ขอเจ้าหน้าที่1 คน เดี๋ยวก่อน เอากล้องบันทึกภาพวิดีโอไว้
CIB
เฮ้ยตำรวจกูไปไหนหมดเว้ย
เอามาข้างหลังคน
ก็ออกมาดิ มานั่งเพื่อนสองคน หมดแล้ว
เอาไหม
ไปกับ
และ
เดี๋ยวรอพี่คนนี้ป่ะเดี๋ยวไปรถตู้กับ
ไปนะจ้าเชิญเลยครับผม
ผมมากับทีมงานนี่แหละครับ ก็ขึ้นรถตู้ได้พี่
มีคนบันทึกภาพให้ผมด้วยเด้อ
นี่แหละครับทุกคนนะครับคลิปที่บ่าวเต้ยพลนำเสนอนะครับทุกคนเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรนะพี่ๆ FC นะครับคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้นะแต่ก่อนก็จะมีคนออกมาพูดแบบนู้นแบบนี้เก่งนะครับท้าทายอำนาจบ้างแหละพูดว่าอย่างนู้นอย่างนี้บ้างแหละนะครับแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่แบบออกกวาดล้างหนักเลยนะผมว่านะผมเห็นหลายๆข่าวหลายๆช่องมาลงนะ นอนในห้องก็ยังโดนนะเอาง่ายๆอยู่ตามห้องตาม ห้องเช่านะครับตามที่แบบแหล่งที่ต่างด้าวเยอะๆเนาะตอนนี้ก็แบบเดือดร้อนกันไปหมดนะเข้าถึงห้องแล้วตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่เอาจริงนะครับคนไทยเอาจริงนะครับเดือดร้อนกันไปทั่วเลยนะครับบอกแล้วอย่าท้าทายนะท้าทายใครไม่ท้าทายท้าทายกับระบบคนไทยนะครับแบบนี้แหละครับอยู่นี่ไม่เป็นนะครับปากดีปากเก่งปากแซบบางคนก็ปากพาซวยเนาะ ทำให้เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันเดือดร้อนกันไปหมดนะครับล่าสุดก็คือแบบเห็นคลิปหนึ่งที่แบบเจ้าหน้าที่เข้ามาในตลาดเนาะเข้าไปในตลาดไปหาจับพวกต่างด้าวที่เถื่อนๆไม่มีเอกสารนะก็ได้ เยอะอยู่นะครับได้หลายคนอยู่นะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับนี่แหละครับผลพวงจากคนบางคนบางกลุ่มเนาะที่มาสร้าง เขาเรียกว่าอะไรความวุ่นวายนะครับสร้างความพึงไม่พอใจให้คนไทยสร้างความ รำคาญนะครับคนไทยเขาไม่ทนแล้วไงนะครับเขาไม่ทนนะครับควรที่จะสำนึกบุญคุณนะผมว่านะควรที่จะสำนึกบุญคุณเรามาอยู่ในแผ่นดินไทยเรามาอยู่เมืองไทยเราตั้งใจทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองดีแล้วนะสำหรับคนที่ตั้งใจทำงานอันนี้บ่าวเต้ยพลไม่ได้เหมารวมนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจนะไม่ได้เหมารวมนะคนที่มีเอกสารถูกต้องตั้งใจทำงานเนาะก็ดีแล้วครับดีแล้วคนไทยเขาก็เมตตาสงสารนะครับแต่คนไหนที่ไม่รักดีเนาะอยากเป็นข่าวเป็นคราวก็แบบคลิปก่อนหน้านี้ก็ ตั้งกลุ่มตั้งแก๊งแล้วก็ไปไล่ทำร้ายคนไทยแล้วก็ไปปาระเบิดใส่บ้านชาวบ้านเนาะนะครับ คนประเภทนี้คนกลุ่มนี้ไม่น่าให้อยู่ในเมืองไทยหรอก ถ้าไปอยู่ประเทศไหนก็สร้างแต่ความเดือดร้อนรำคาญ สร้างความหายนะให้กับคนอื่นนะ ไม่น่าให้เข้ามาหรอกนะครับ ก็ดีแล้วที่เขาผลักดันออกจากประเทศไทย ดีไม่ดีคนที่ไม่รู้เรื่องก็อาจจะโดนลูกหลงและก็ซวยไปด้วยนะครับ เอาละพี่น้องนะครับ กับเรื่องราวนี้นะครับ คิดเห็นจั่งใดนะครับนะ พี่ๆ FC นะครับ ก่อนสิจากพี่จากน้องเนาะ ก่อนสิลาท่านผู้ชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดให้กำลังใจบ่าวเต้ยพล สิ่งสำคัญพี่น้องอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ อยากเลี้ยงกาแฟอยากเลี้ยงขนมเนาะพี่น้อง กดปุ่มซุปเปอร์แตงค์ กดปุ่มขอบคุณได้นะครับ สำหรับเรื่องราวนี้บ่าวเต้ยพลจะจบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง คิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะพี่น้อง เอาละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับผม